สอนฟรีนวดแผนไทยนะคะ ต่อจาก EP ที่ 1 นะคะ คลิปนี้ยังอยู่ในท่านอนหงายอยู่นะคะ ให้ผู้ถูกนวดนะคะ งอขาเล็กน้อยนะคะ งอขาตามคลิปนี้นะคะ แล้วก็ใช้เข่านะคะ นวดกดไปที่ฝ่าเท้านะคะ อยู่ที่อุ้งเท้านะคะ เพื่อเป็นสเต็ปของการนวดนะคะ แล้วก็ไล่ไปที่เส้นชิดกระดูกขาด้านในนะคะ ใช้นิ้วโป้งซ้อนนิ้วโป้งนะคะ จะได้มีน้ำหนักในการนวดนะคะ ค่ะ กดไปที่เส้นชิดกระดูกขาด้านในนะคะ ไล่ขึ้นลง 5-10 รอบนะคะ เป็นสเต็ปการนวดไทยเพื่อสุขภาพในท่านอนหงายนะคะ ต่อจาก EP ที่ 1 นะคะ เผื่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านไหนสนใจจะไปนวดดูแลคนในบ้านพี่ป้าน้าอาทำตามคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ แล้วก็ไล่มานวดน่องนะคะ ไล่น่อง 5-10 รอบนะคะ ท่าต่อไปนะคะ นวดคลายกล้ามเนื้อต้นขานะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อโดยนั่งลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ ลักษณะแบบนี้ล็อกขาล็อกปลายขาผู้ถูกนวดไว้นะคะ แล้วก็ใช้น้ำหนักจากหน้าศอกของเรานะคะ กดไล่ไปขึ้นลงนะคะ ตรงช่วงบริเวณนี้จะเป็นเนื้ออ่อนนะคะ ผู้ถูกนวดเขาจะจักจี้หรือเจ็บอะไรก็แล้วแต่เราก็ให้ถามผู้ถูกนวดไปด้วยนะคะ น้ำหนักก็ไม่ต้องลงแรงในรอบแรกนะคะ ใช้น้ำหนักปานกลางก่อนนะคะ หรือเบาๆก่อนนะ แล้วก็นวดคลายกล้ามเนื้อคลายเส้นนะคะ ชิดกระดูกขาด้านบนนะคะ ขาจะอยู่ช่วงนี้นะคะ ด้านข้างของต้นขา ใช้วิธีการนวดแบบนี้นะคะ เอามือประสานกัน แล้วก็ใช้น้ำหนักจากหน้าจากศอกนะ รีดขึ้นมายกขึ้นมาแบบนี้ ขึ้นลงนะคะ ท่าต่อไปนะคะ ก็พับขามาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็กดลงนะคะ ลักษณะแบบนี้ คลายเส้นขาตะเกียบไปด้วยนะคะ บางคนเขาก็จะรู้สึกตึงมากนะคะ ตรงช่วงขาตะเกียบนะ ค่ะ เราก็คลายเส้นไปด้วยนะคะ ท่าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นท่ายกขาไขว้มาอีก ไขว้ขาอีกข้างหนึ่งนะคะ เป็นการคลายเส้นหลังด้วยนะคะ ท่านี้ แล้วก็จับขาผู้ถูกนวด ตั้งขึ้นนะคะ คลายเส้นน่องนะ เป็นสเต็ปของการนวด ทำตามคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ คลายเส้นน่องนะคะดึง แล้วก็โยกตัวเล็กน้อยนะคะ แล้วก็คลายเส้นหน้าขานะคะ สเต็ปต่อเนื่อง คลายเส้นหน้าขา โดยประสานมือนะคะของเราให้มีน้ำหนัก จับบีบนะคะ บีบตรงช่วงต้นขานะคะ ขึ้นลง สเต็ปต่อไปนะคะ ยกขาผู้ถูกนวดนะคะ ยกขึ้น แล้วก็กดที่ปลายเท้าลงเฉียงเล็กน้อยนะคะ ใช้เข่านะคะ นวด ตรงบริเวณแก้มก้นนะคะ ยกขาผู้ถูกนวดนะคะ ใช้มือสอดเข้าไปใต้ ข้อพับขานะคะ พร้อมทั้งโยกตัวของเรานะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ ทุกท่าเป็นการคลายเส้นไปด้วยนะคะ คลายกล้ามเนื้อคลายเส้นนะคะ ค่ะ แล้วก็จับขาผู้ถูกนวดยกขึ้น เพื่อคลายเส้นขาด้านในนะคะ